สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกข้อแตกต่างระหว่างบอนสีที่มีชื่อว่าพระนครกับนางไหมนะครับ หลายๆคนแยกไม่ออกระหว่างพระนครกับนางไหม เพราะว่าเป็นบอนสีที่เหมือนกันมากๆเลยนะฮะ ข้างหลังที่เป็นถุงๆนั้นไม่ต้องตกใจนะฮะผมเลี้ยงบอนต้นเล็กๆเนี่ยไว้ในถุงคล้ายๆการอบนั่นแหละ คือเอาเอาถุงพลาสติกใหญ่ๆหน่อยที่ซื้อมานะฮะ แล้วก็เอาบอนสีเราใส่เข้าไปปิดปากถุงแล้วก็มัดไว้ แล้วก็ดึงเชือกเวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำจะได้ไม่ขังจะได้ไหลลงไปดึงให้มันเป็นเป็นกระจุกขึ้นไปแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็นี่บอนสีที่เราเลี้ยงนอกตู้กันเยอะมาก เพราะว่าเรามีตู้เดียวผมมีตู้อบแค่ตู้เดียวแล้วเต็มไปแล้วเจอบอนสีเข้าไปสี่ห้าตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มกินพื้นที่หมดก็เลยส่วนนี้ก็เอามาไว้ข้างนอกตู้นะครับ มามาพูดถึงบอนสี พระนครกับนางไหมครับผมพระนครกับนางไหมเป็นบอนที่น่ารักทั้งคู่แล้วน่าสะสม เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆ แล้วก็แพร่พันธุ์ได้เร็วดก เป็นบอนป้ายเหมือนกันเลย พระนครกับนางไหมนะฮะมาดูตัวนางไหมก่อน ที่อยู่ในมือผมนี่คือนางไหมนางไหมเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ เป็นบอนป้าย ป้ายสีแดงนะฮะป้ายสีแดง ป้ายก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันป้ายแบบสวยไปเรื่อยๆ ป้ายแบบมั่วๆแบบธรรมชาติป้ายให้เรานะฮะมีทั้งป้ายครึ่งป้ายอะไรบ้างฮะเป็นบอนป้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ พื้นเขียวแล้วก็มีจุดอ่ามีจุดขาวออกแดงๆหน่อยนะฮะกระดูกจะเป็นสีแดงๆหน่อย แล้วก็ป้ายสีแดงตามขอบ ตรงนี้นะ ก้านสีดำออกแดงนะฮะก้านสีดำออกแดง ทีนี้พระนครพระนครเนี่ยแผงมาจากนางไหม พระนครเนี่ยจะเป็นใบกลมใบกลมนะฮะใบกลม ผมรู้สึกว่าพระนครเนี่ยจะป้ายเยอะกว่า ป้ายแดงเยอะกว่านางไหม นะฮะในมุมมองผมนะ แล้วใบกลมสังเกตที่ใบเลยใบกลม ก้านจะเป็นสีออกแดงๆ ตรงนี้นะก้าน สังเกตง่าย สังเกตง่ายอยู่อ่ะให้เทียบกันใกล้ๆ เห็นไหม มีหางกระเบน <laughs> อันนี้มีหางกระเบน ถ้ามีหางเนี้ยคือนางไหมครับ ถ้ามีหางหางนี่คือนางไหม แต่ถ้าใบกลมๆน่ารักภิกขุอโนเนะ หน้าทนุถนอมเนี่ยก็คือบอนสีชื่อพระนครนะครับผมพระนครต้องเรียกเพราะๆหน่อย <laughs> พระนคร เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะฮะบอนสองตัวเนี้ยเป็นบอนสามัญประจำบ้านที่เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับทุกบ้านเลยแหละผมว่าพอเลี้ยงง่ายแค่เอาใส่กระถางรดน้ำจบเลย ไม่ต้องการ อบใส่ตู้ใส่อะไรคือเลี้ยงแบบ ตามฝนตามดินตามอะไรเงี้ยเกิดง่ายมากๆอ่าเกิดง่ายมากๆนะฮะพระนครกับนางไหมเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะฮะบอนโบราณทั้งสองอันเลยทั้งสองตัวเลยเป็นบอนป้ายสีแดงทั้งคู่ นะป้ายสีแดงทั้งคู่ อันนี้จะเป็นแค่กลมพระนครใบกลมนะฮะนางไหมใบ หัวใจแล้วก็มีหางกระเบนหน่อย โอเคนะครับ วันนี้เห็นความแตกต่างระหว่างพระนครแล้วก็นางไหมเรียบร้อยนะฮะ ราคาเออถามว่าราคาแพงไหม ทั้งคู่ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อย หนึ่งร้อย สองร้อยแค่นั้นเอง โดยเฉพาะนางไหมน่าจะเป็นหลักสิบแล้ว เพราะว่ามันเยอะมาก มันมันแตกหน่อไวอะ <laughs> นางไหมอะนะ ใครก็มีทุกบ้านแหละผมว่าหาง่ายนะนางไหม ต้นละร้อยสองร้อยไม่แพงครับ พระนครก็ไม่แพงร้อยสองร้อยเพราะว่าเกิดง่าย อันนี้เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆสบายๆเลยนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผม สวัสดีครับ